ว้าวว้าว ดึงอีกแล้วอ่ะยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่พ้นช่องแคบ เออใช่ อุ้ยต้องแบบนี้ด้วยเหรออุ้ย นั่งรถกลับนะคะดูสิวิวดีมากโอ้หลายกล้องจ้ะวิวดีจะถ่ายไม่ได้
คอยมา
วันนี้พอเราพายเรือจบแล้วประมาณสามกิโลนะคะ เขาก็จะมีรถมารอรับแบบนี้กลับไปที่เดิมเอาเรือไปคืนแล้วก็ไปขับอีก
มันไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนั้นเพราะว่ามี
ถึงแล้วฮะ ทำอะไรคะ เช็คช่วงล่างเหรอ นึกว่าปล่อยยางรถ
ใช่ออยเป็นคนขับนะออยเป็นคนขับ
อ๋อ ไม่ใช่เปาขับ
ใช่ เขาได้แบบนี้
อ๋อ ออยจะเป็นคนขับ แบบ แบบรักกันมากเหรอแบบคู่รัก คู่รักแห่งปี
เราจะกอดกัน
คะ เบรกไว้อย่างเดียว เบรกอยู่ข้างหน้าซ้ายขวาเลยเห็นไหมใช้เบรกคู่ เวลาขึ้นเขาให้เร่งยาวขึ้นไปเลย เวลาลงละคันเร่งแล้วใช้เบรกอย่างเดียว แค่นั้นเอง อ่ะ พร้อมนะ
เข้าใจไหมคะคนขับ
ข้างหลังบิดไปข้างหน้าเลยตั้งเบรกข้างใดข้างหนึ่งกดปุ่มสีเหลือง
กดไทยกดไทยกดไทย เลี้ยวนะคะเลี้ยวแล้ว เฮ้ยต้องปิดใจนะเว้ย ใครต้องเก็บไปก่อน เห็นน้อยเห็นน้อยเห็นเท้า ผักสามันฮะ โอ้ยต้นนี้สวยมากหางนกยูง ไป ไปไป เอาตรงไป ผ่านบ้านเข้าไปเลย โค้งซะด้วย ชาวบ้านเขาแบบว่า นั่นน่ะ ปลูกมันอยู่ชาวบ้านกำลังปลูกมัน ว้าว ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วอย่างสะอาด <laughs> ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ เปื้อนไหมคะเปื้อนไหม
ไม่เปื้อนค่ะไม่เปื้อนเลยค่ะ
ไม่ค่อยเนาะ
ไม่ค่อยเปื้อนเลยนะ ไม่เปื้อนเลย ลงอย่างเดียวเลยเหรออ๋อแต่ลงปุ๊บบิดเลยเหรอ
จวก
บิดเลยเหรอ
มีความแบบแบบอยากไม่ทันใจอยากนำหน้าเขาอยากแรง โอเคเป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกมาก
ใช่สนุกมากแบบไม่หนักมากเนาะชิวๆแบบเป็นการล่องแก่งที่แบบ เออ <laughs> เบบีเหรอ เบบีแล้วก็เหนื่อยแล้วก็สนุกด้วยนะคะ ขี่ เอ ที วี ก็เอ่อขี่ เอ ที วี ก็สนุกแต่ก็เบบีมาขี่ได้ไหมเบบี ได้ เบบีขี่ได้ สนุกมากค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะคะ มาหาอะไรกิน แล้วก็วิวดีมาก ล่องแก่งเสร็จขับ เอ ที วี เสร็จก็แวะมาหาอะไรกินตรงนี้ได้นะคะ ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ เรามากินกันหลายรอบแล้วนะคะ ชอบส้มตำ ชอบยำมะม่วงที่นี่มาก นะคะ รสชาติค่อนข้างถูกปากพวกเรา อืมนะคะ ร้านเล็กๆ ขับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอ มีแค่หนึ่งร้านนะคะ ร้านแบบนี้ นี่นะคะ เมนูก็จะมีประมาณนี้ มีผลไม้ด้วย
วันนี้วันวันนี้วันแรงงานนะครับ ดูบรรยากาศที่ น้ำตกมวกเหล็กนะครับ เกือบทุกน้ำตกนะครับ รถเยอะๆเต็มๆแบบนี้เลยครับ ล้นออกมาข้างนอกเลยครับ
เอาอะไรมาวะเนี่ย
ดูจำนวนรถครับ ข้างในไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูข้างในหน่อยครับ ตัดตัดตัดภาพดูข้างในหน่อยครับ เพลงมาพอดีเลย เรื่องอะไรได้ไหม
เรื่องอะไรได้ไหม
ดูข้างในครับ โอ้โหคึกคักดีใจแทน
พ่อค้าแม่ค้า
พ่อค้าแม่ค้ามาก แต่เสียใจแทนตัวเองนะครับ
อืมไม่ได้เล่นน้ำเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่เลคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่มวกเหล็ก บรรยากาศดี ตอนนี้ไม่ร้อนนะคะ เป็นมีลมจากต้นสัก คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ทางที่ผ่านมาตรงน้ำตกคือคนเยอะมาก เด็กเอ็นเด็กเอ็น รับไหมคะ
รับเดินรับเดินตี้
รับเดอร์ตี้ค่ะ โอ้น่ากินมากเลย
เอา dirty หนึ่งอเมริกาโน่ถ้วยหนึ่ง
เฮ้ยแบ็ค กินอันเดียวพอ นี่นะคะ พนักงานเสิร์ฟของเรา
น้ำ
ได้เมนูมาแล้ว อย่าให้หกนะ
น้ำกระชอก
อย่านะ อย่านะ หมดนั่นหลายบาทนะ
น้ำแข็ง
แล้วแล้วเดินไกลซะด้วยเราดูที่เราดูที่ค่ะทุกคนเราดูคนเสิร์ฟจะรอดหรือไม่รอด จะได้กินดีไหมวันนี้ รับรับเอารับ โอ้สวยนะคะทุกคนดูสิ
ตอนนี้เวลาบ่ายสองสามสิบหกนาทีนะครับ เราวนรถมาอีกรอบหนึ่ง นึกว่าจะเบาบางลงนะครับ ผู้คนและรถลา หนักกว่าเดิมครับ ยังคงอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ไม่รู้ว่า ได้ลงเล่นน้ำกันหมดหรือยัง
แท้แน่ <laughs> ขออนุญาตจบคลิปที่ร้านชาบูนะคะ ชาบูแมน
พูดเลยเตรียมกดเลย
มวกเหล็กสระบุรี
แต่ละอันนะพลาดอ่ะ
นี่หน้าตา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยเลย
อันนี้หม้อใหญ่มาก เหมาะกับคน
เขาอร่อย
ใช่ อร่อย เรามากินหลายรอบแล้วนะคะ
เขาไม่สปอนนะคะ
อืม เล่นน้ำเหนื่อยๆ ไปเที่ยวมาทั้งวัน ก็แวะมาที่นี่ได้ วันนี้สนุกมากคุ้มมากหนึ่งวัน แค่ได้ล่องแก่งอย่างเดียวก็สนุกแล้วค่ะทุกคน
ยกยก
อร่อยไหมคะ
อะไรยก
อร่อยจริงๆไหม
ยกหม้อดิ
ยกมาอ๋อไม่ ไม่ได้
น้ำจิ้ม ไม่กล้า ไม่ได้ชิม
ยังเต็มหม้อยังเต็มถ้วยอยู่นะอ่าโอเค วันนี้ก็สนุกมาก happy เอ่อ <laughs> ไม่ต้อง
วิว
birthday happy มากเอ่อสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ว้าว